สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า สิ่งที่เขาคิดนะคะ คิดอะไรอยู่แล้วไม่กล้าบอกคุณเลย ไม่กล้าที่จะบอก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะบอกไหมนะคะ เป็นสิ่งที่เขาคิดนะ อยู่ในใจเขาแหละ แต่ไม่กล้าพูดออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ มีการ์ดสี่ใบนะคะ ตัวแทนไพ่สี่กองให้คุณเลือกนะคะ กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กนะคะ ก็คือใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกได้เลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เริ่มเลยนะ เริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ โอเค ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ สิงห์ตุล เอ่อ พฤษภ เขารักคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิด เราไม่กล้าบอก รักมาก รักมากๆ รักตลอดมา ไม่เคยไม่รัก ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างหายไป จะคุยกันหรือไม่คุยกัน คุณจะมีแฟนหรือเขาไม่มีแฟนหรือจะอะไรก็ตามเขารักคุณ ไม่เคยเลิกรัก รักตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วก็รู้สึกแบบเนี้ยตลอดมา ตอนนี้ที่เปิดไพ่อยู่ เขาก็รักคุณ คิดถึงด้วย ใช่ มันมีความรักและความคิดถึงอยู่ในนั้น อยากเจออะไรเงี้ย แต่ปากไม่ขยับ ปากเขาไม่ยอมขยับ ไม่ยอมพูด มือไม่ยอมพิมพ์ข้อความมา หรือไม่โทรหา หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ในใจอะรู้สึก แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าที่จะสื่อสารด้านความรู้สึกเท่าไหร่ แสดงออกไม่เก่งอะ เกี่ยวกับ emotion นะคะ ไม่เก่ง ถนัดแบบพวกแบบใช้สมอง ใช้อารมณ์เรื่องอื่นอะไรเงี้ย แต่ แต่เรื่องของใจอะไม่กล้า เรื่องบอกรัก ขอบคุณ ขอโทษอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยกล้า โดยเฉพาะกับคนที่แคร์มาก รักมากเนี่ย จะยิ่งแบบปากหนักมากอะ ปากแข็งมากอะไรเงี้ย อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิด ไม่ใช่แค่คิดด้วย รู้สึก แล้วไม่กล้าบอกคุณ อืม ประมาณนี้นะคะ ตรง ตรงเนาะ ตรงมากเลย ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิกกันตุลนะคะ มีนกรกฎพิจิกกันตุลเมถุน เอ่อ ถามว่า อะไรที่เขาคิด เราไม่กล้าบอกคุณนะคะ คือคิดมานานแล้ว แล้วตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ มีอยู่สองเรื่องนะคะ ในใจก็คือหนึ่ง ขอโทษ อยากพูดคำว่าขอโทษมากๆ ไม่กล้า สอง อยากพูดว่าขอโอกาสได้ไหม คืนดีกันเถอะ กลับมาคืนดีกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย รู้แล้วว่าว่าว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขายังไงอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ แล้วไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาในตอนนี้ แต่เค้กรู้สึกว่าคนคนนี้อีกไม่นานไม่เกินประมาณให้เต็มที่สามเดือนนะ เร็วอย่างเร็วสุดคืออีกประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่ง เขาจะพูดนะ อืม ก็คือแบบเนี่ยสิงหากันยาอะไรเงี้ยค่ะ พฤศจิกาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูด คุณจะได้ฟังสิ่งที่เค้กเพิ่งบอกไปนะคะ เป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ในใจนั่นเอง นะคะ อย่างกองก่อนหน้านี้กองแรกอ่ะ อันนั้นน่ะคิดแล้วปากไม่ขยับไม่กล้าพูดแต่คนเนี้ย คนเนี้ยเขาคิดแล้วเขาจะทำนะ มันจะมี movement นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่คนกองแรกอ่ะคือ คือมีแต่ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งอะไรเงี้ย แต่แต่แต่ไม่ไม่กล้าแสดงออกมา แต่อันเนี้ยยังไงเขาก็จะ make a move นะคะ มีการ take action แน่นอนนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สาม หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พิจิกนะคะ พฤษภกันมังกร เมษ อืม ธนู อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ถามว่า เขาคิดอะไรแล้วไม่กล้าบอกคุณ เขาอยาก เขาอยากเลือกคุณแล้วแต่งงานกับคุณน่ะ เขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิต แต่เขารู้สึกว่า หนึ่ง ยากจังเลย เป็นไปได้ยากมากเลย สอง คุณกับเขาอะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันก็เยอะ นิสัยก็ต่างกันมาก มีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ต่างกันมาก แต่ว่า เขามองว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณน่ะ ถ้าเลือกได้เขาก็อยากเลือกคุณ อยากให้คุณเป็นคนที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ เขารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาคิด เหมือน เหมือนเป็นสิ่งที่ฝันแล้วมันดูไกลเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่ามันยากมาก มันต้องผ่านอุปสรรคอะไรเยอะมากเลย แต่ว่า ถ้าเลือกได้อะ เขาเลือกคุณนะ เขาอยากเลือกคุณ เขาอยากเลือกคุณมากอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้เป็นคุณด้วย ที่จะอยู่กับเขาไปแบบ ไปตลอดชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นอะไรที่ ที่ยากจริงๆสำหรับเขาอะไรเงี้ย ด้วยนิสัยคุณสองคนอาจจะต่างกันมาก สถานะหรือใดๆก็ตาม whatever ที่มัน ที่มันต่างกันนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคที่มันใหญ่หลวงมาก แต่ในใจเขาก็คือเขาอยากเลือกคุณ อยู่กับใครก็ ก็ไม่ดีเท่าอยู่กับคุณ ไม่มีความสุขเท่าอยู่กับคุณ คุณคือที่สุดของที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็ไม่กล้าบอกออกมาตรงๆนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่กองสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ สิงห์มังกรเมษ พิจิกนะคะ แล้วก็พฤษภกันนะคะ เอ่อ ถามว่า อะไรที่เขาคิดแล้วไม่กล้าบอกคุณนะคะ คือตอนเนี้ย อย่างแรกเลยนะ คือเขาอยากบอกว่า รอเขาหน่อยได้ไหม รอเขาก่อน อย่าเพิ่งทิ้งเขาไป รอเขาก่อน รอเขาหน่อย รอเขา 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 อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่รู้ว่ากล้าพูดไหม บางคนอาจจะกล้าพูดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเลย คือรอเขาหน่อย เขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ เช่นกำลังที่จะแบบเหมือนเรียนจบ กำลังจะย้ายที่อยู่ กำลังจะโปรโมตตำแหน่ง กำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือจะอะไรบางอย่างอะ แต่เขายังบอกคุณไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยอะค่ะ คือต้องทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนอะเหมือนถ้า ถ้าทำเรื่องหย่าหรือว่าเลิกกับแฟนต้องย้ายของออกมาจากคอนโดหรือเขาอยากให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วจากนั้นน่ะเขาจะมาขอคบคุณ เขาจะมาทำทุกอย่างให้มันชัดเจนกับคุณอะไรเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่เขาคิดเลยก็คือ เขาอยากให้คุณรอ รอเขาก่อนได้ไหม ขอให้รอเขาก่อนนะ อย่าเพิ่งหายไป รอเขาก่อนอดทนกับเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ รอให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง รอให้เขาได้แบบ ได้เชิดหน้าชูตาคุณน่ะ ได้ได้ได้ทำอะไรกับคุณให้มันชัดเจน ได้ให้ของขวัญกับคุณ ได้ได้เป็นคนรักที่ดีของคุณอะไรเงี้ย คือ เขาอยากบอกให้รออ่ะ อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ เป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ คิดมาตลอดด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ